น้ำคือชีวิต หลักสำคัญต้องมีน้ำบริโภค น้ำใช้ น้ำเพื่อการเพาะปลูก เพราะว่าชีวิตคนเรา ถ้ามีน้ำคนอยู่ได้ ถ้าไม่มีน้ำคนอยู่ไม่ได้ การบริหารจัดการทรัพยากรน้ำ จึงต้องคำนึงถึงความเพียงพอและคุณภาพน้ำ โดยเฉพาะน้ำที่จะใช้อุปโภคบริโภคโดยตรง
แต่ก่อนมันน้ำหมูมาเปล็ดจริง
ฝนตกน้ำก็ขุ่น
มีไหลบ้างไม่ไหลบ้าง
เวลาหน้าแล้งน้ำก็ขาด
จากคนต่างวัด น้ำกัด หุ่มมั่มหุ่มมั่มไม่ดีปานนั้นปานนี้มันบอกไม่ได้กันว่าไม่ดีแล้วใหญ่
การจัดการคุณภาพน้ำประปาหมู่บ้านให้ได้มาตรฐาน เป็นภารกิจที่สำคัญที่กระทรวงสาธารณสุขต้องเร่งดำเนินการ โดยเฉพาะอย่างยิ่ง องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น และคณะกรรมการบริหารกิจการ ดำเนินการตามหลัก 3C คือ Clear มีการจัดการระบบประปาให้สะอาด เป็นระเบียบ และผลิตน้ำประปาให้ถูกต้องตามหลักวิชาการ Clean ผลิตน้ำประปาได้ตามเกณฑ์คุณภาพน้ำประปาดื่มได้ คลอรีน มีการเฝ้าระวังปริมาณคลอรีนอิสระคงเหลือในน้ำประปาด้วยชุดทดสอบภาคสนามอย่างง่าย อ31 ที่กรมอนามัยได้ผลิตขึ้นเพื่อสร้างความมั่นใจให้ผู้ใช้น้ำว่าน้ำประปาสะอาด ปลอดภัยได้มาตรฐาน ปราศจากแบคทีเรียและสารปนเปื้อน ให้คุณภาพน้ำประปาหมู่บ้าน มาตรฐานทัดเทียมน้ำประปาในเขตเมืองต่อไป
เมื่อก่อนเนี่ยคนไทยอยู่ในภาวะแวดล้อมที่อุดมสมบูรณ์นะครับแต่มาวันนี้เนี่ยสิ่งแวดล้อม เสียหายไปเยอะมาก ผมใช้คำว่าสูญเสียเอกราชทางสิ่งแวดล้อม เรามาดูแลที่ปลายทางคือซ่อมแซมอย่างเดียวไม่พอ เราต้องเสริมสร้างสุขภาพคนไทยตั้งแต่ ต้นทางด้วยนะครับเราต้อง MOU กับ ส่วนราชการต่างๆที่เราคิดว่า เป็นส่วนทำร้ายต่อสุขภาพของคนไทยเช่น กระทรวงอุตสาหกรรม โรงงานอุตสาหกรรมเนี่ยถ่ายเทน้ำเสียลงไปแม่น้ำลำคลอง พี่น้องประชาชนเอามาทำน้ำกินน้ำใช้น้ำประปา น้ำภาคการเกษตร ถ้าน้ำมีสารพิษก็เข้าสู่ร่างกายของประชาชน เราจะเริ่มต้นคิกออฟ กับองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ที่จังหวัดสงขลานะครับเพราะว่าองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นเนี่ย มีประปาหมู่บ้าน เกือบทุกท้องถิ่น เพราะฉะนั้นท้องถิ่นต้องตั้งงบประมาณ อย่างน้อยปีละ 10,000 บาทต่อที่ แปลว่ากรมอนามัยต้องไปตรวจ 6 เดือนต่อครั้งนะครับเช็คคุณภาพของน้ำ ถ้าไม่ผ่านเกณฑ์ท้องถิ่นต้องแก้ต้องปรับ นะครับไม่งั้นคนไทยบริโภคน้ำที่ไม่บริสุทธิ์นะครับ ไปใช้น้ำที่ไม่สะอาดก็เป็นผลเสียต่อร่างกายเพราะต้องแก้ที่ต้นทางให้ทั้งหมดด้วย ทุกกระทรวงครับ
วันที่ 18 มกราคม 2568 มาร่วมกันจัดทำ MOU 3C บูรณาการความร่วมมือในการพัฒนาคุณภาพน้ำประปาหมู่บ้านสะอาด สู่การยกระดับเมืองสุขภาพดี เพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิตประชาชนให้มีสุขภาพดี